สวัสดีครับวันนี้เราอยู่กันที่โชว์รูมฟอร์ดพระนครเกษตรนวมินทร์นะโชว์รูมฟอร์ดยอดขายอันดับหนึ่งของประเทศไทยนะครับก็อยู่กับช่องฟอร์ด แอปเปิลนั่นเองนะครับก่อนจบคลิปฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ช่องฟอร์ด แอปเปิล ด้วยนะเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปจะได้มีรถรีวิวสวยๆให้พี่เพจได้ดูในทุกๆวันนั่นเองนะครับวันนี้ผมมีรถอีกหนึ่งรุ่น จะรีวิวให้พี่เพจได้ดูกันนะครับสำหรับรถครอบครัว PV ที่เป็นตัวท็อปสุด ตอนนี้ก็ต้องยกให้กับเจ้า Everest Wildtrak ขับ 4 คันนี้นะครับ ราคารถเนี่ย1,922,000นะครับไม่เพิ่มสีสำหรับสีดำนะครับจะเพิ่มสีเฉพาะที่เป็นสีขาวมุกแล้วก็สีส้ม Serena Orange นั่นเองนะครับสีดำเนี่ยคือราคาตามตัวรถเลยนะครับ คันนี้แต่งอะไรกับลูกค้าบ้างนะครับ รอบคันคันนี้เรียกว่าลูกค้าขอเป็นเรียกว่าทรงแบบวัยรุ่นอเมริกา USA นะครับไม่โหลดนะครับ แล้วก็ยก 2 ยกสูงเนี่ย2นิ้วด้วยนะครับเท่ๆแบบนี้เลยนะครับสำหรับลูกค้านี่ก็เป็น FC จากราชบุรีนะครับมาซื้อรถที่ฟอร์ดเกษตรนวมินทร์นะครับก็มั่นใจในสำหรับโชว์รูมฟอร์ดเกษตรที่มียอดขายอันดับหนึ่งของประเทศไทย 2 ปีติดต่อกันแล้วนะครับกับ ฟอร์ด แอปเปิล นั่นเองนะครับ แต่เรามาดูdetail ของตัวรถกันนะว่าคันเนี้ยผมแต่งอะไรให้กับลูกค้าบ้างนะครับคันนี้ก็ FC จากราชบุรีนะก็จะไปวิ่งหล่อๆอยู่ราชบุรีส่งมอบพรุ่งนี้แล้วนะครับ วันนี้แต่งอะไรบ้างนะครับ นี่กระจังหน้าแบบวิกเตอร์นะครับหล่อๆเท่ๆแบบนี้เลยเป็นช่องแบบ 7 ช่องแบบนี้เลยนะ อันนี้ก็สวยๆเลยนะครับทำเป็นสีดำเงาด้วย แล้วก็มีไฟ 3 จุด ตรงกระจังหน้าแบบ LED แสงสีขาวนะครับ เป็นเขาเรียกว่าเป็นชุดแต่งของ Victor Body Kit Design นะครับนี่สัญลักษณ์ของชุดแต่ง Victor นะครับสำหรับ Everest เนี่ยแต่งได้ทุกรุ่นเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นรุ่นเทรนรุ่นสปอร์ตไทเทเนียมพัทขับ 2 ขับ 4 แล้วก็ Everest Wildtrak นะครับยัน V6 ดีเซลก็แต่งได้นะครับ ทีนี้ชายกันชนด้านล่างเนี่ยของตัว Everest Wildtrak เนี่ยต้องบอกว่าจะไม่ค่อยเหมือนกับ Everest ทั่วไปนะเขาจะมีครีบ ตรงกันชนเนี่ยเป็นสีเทากาไฟนะครับบ่งบอกว่ารถเราเนี่ยเป็นเหมือน Wildtrak กระบะนะครับแล้วก็ออกแบบให้มาเป็นรถครอบครัว PV ที่เป็นรถ Everest นั่นเองนะครับกันชนด้านล่างใส่ของ Y นะครับชุดแต่ง Y ต้องบอกว่าชุดแต่งทรงนี้นะกันชนหน้าตัวนี้เราจะเห็น ในชุดแต่งที่เป็นกระบะนะครับแต่ Everest ก็สามารถใส่ได้นะครับไม่ว่าจะเป็นตัว Everest ที่เป็น ต้องบอกว่า Everest ตัว Wildtrak เนี่ยต้องบอกว่าชุดแต่ง Y ตัวเนี้ยจะใส่ได้เฉพาะ Wildtrak เท่านั้นนะครับลูกค้าจะบอกว่าเอามาใส่กับ Trend Sport เนี่ยถือว่ามันใส่ไม่ได้เพราะว่าตัวคีบตัวเนี้ยมันจะไม่เข้ากันนะครับใส่ได้เฉพาะตัวที่เป็น Everest Wildtrak เท่านั้นนะครับ แล้วก็เซ็นเซอร์หน้า 6 จุดมีให้เหมือนเดิมสำหรับตัว Everest ที่เป็นขับ 4 นะครับไฟตัดหมอกเป็นแบบ LED นะครับเป็นแสงสีขาวนะครับ แล้วก็ถือว่าชุดแต่ง Y เนี่ยก็สวยงามแบบนี้เลย พวกขอบมุมตัดต่างๆเนี่ยเขาก็ทำเว้ามาเพื่อให้ลูกค้าเนี่ยสามารถใช้งานได้จริงนะครับ แล้วทีนี้ในส่วนของไฟหน้านะครับไฟหน้าของเราเนี่ยเป็นแบบ Bi-Matrix LED นะครับเป็นไฟสูง แบบอัตโนมัตินะครับมีไฟ C clamp เป็นรูปตัว C ตรงไฟหน้าด้วยแล้วก็ไฟเลี้ยวสีส้มอยู่ในโคมเดียวกันนะครับแล้วไฟหน้า Bi-Matrix เนี่ยต้องบอกว่าเราขับรถอยู่ในแสงที่มันไม่มีแสงนะครับไฟหน้า Bi-Matrix เนี่ยเขาจะเปิดลำแสงให้อัตโนมัติยิงไปด้านข้างซ้ายแล้วก็ขวานะครับพอมีรถขับสวนมาลำแสงไฟเนี่ยเขาจะปรับลดระดับให้แบบอัตโนมัติเลยนะครับทำให้เราเนี่ยขับรถแบบไม่ต้องมาคอยเปิดปิดไฟแบบ manual แล้วอันนี้ใช้แบบอัตโนมัติได้เลยนะครับแล้วก็ที่สำคัญนะครับไฟ Bi-Matrix เนี่ยเขาจะมีเลนไฟตัวนี้นะครับ เอาไว้ส่องสว่างเวลาเราขับเข้าซอกเข้าซอยนะครับเวลาเราเลี้ยวตามล้อนะไฟเลนไฟตัวนี้ก็จะติดตามพวงมาลัยที่เราเลี้ยวเข้าซอกเข้าซอยนะครับทำให้เราเห็น มุมอับต่างๆเนี่ยตอนเราเลี้ยวเนี่ยได้ชัดเจนขึ้นเป็นแสงสว่างที่ช่วยจากไฟหน้านั่นเองนะครับและไฟหน้าเนี่ยเราครอบ ไฟหน้าให้ด้วยเป็นคำว่า Everest ทำเป็นสีดำเงาครับเท่ๆแบบนี้เลยอะคริลิกสีดำเงานั่นเองนะครับแต่ก็ในส่วนของตัวกระจังหน้าของวิกเตอร์เนี่ยเราทำเป็นเหมือนไฟหรี่เป็นดวงตาสองข้างนะครับสวยแบบนี้เป็น LED แสงสีขาวนะสำหรับตัว Everest Wildtrak มีกล้อง 360 องศานะครับเป็นเรียกว่าเราสามารถมองภาพ 360 องศารอบคันของตัวรถได้นะครับ และในส่วนของ Everest Wildtrak ขับ 4 เนี่ยเขาก็จะมีระบบที่เรียกว่าเบรกอัตโนมัติหรือระบบ Adaptive Cruise Control นะครับเป็นระบบที่เอาไว้เวลาเราขับรถเดินทางไกลนะครับเราขับรถโดยอัตโนมัติพร้อมระบบเบรกช่วยจะมีเซ็นเซอร์เรดาร์อยู่ใต้กันชนตัวนี้นะครับเอาไว้เบรกกับรถคันหน้าเวลารถคันหน้าเขาหยุดรถเราก็หยุดตามนะครับรถคันหน้าออกตัวระบบ Stop and Go ก็จะทำงานโดยอัตโนมัตินั่นเองนะสรุปคือรถเราหยุดอัตโนมัติแล้วก็รถออกตัวโดยอัตโนมัติเช่นเดียวกันเวลาเราขับทางไกลทางตรงยาวๆเราเปิดระบบ Adaptive Cruise Control ได้เลยรถจะวิ่งโดยอัตโนมัตินั่นเองนะครับ แล้วทีนี้ในส่วนของด้านหน้าชุดแต่งสวยๆแบบนี้ของชุด Y สำหรับ Everest Wildtrak เนี่ยก็หล่อๆแบบนี้นะครับลูกค้าขอเป็นเรียกว่าสีดำเงาทั้งหมดเลยนะครับก็ทำให้รถมันดูมีมิติมีความดุดันเพิ่มขึ้นสำหรับตัวรถ Everest นั่นเองนะครับหรือว่าตรงสเปคของ FC ราชบุรีเลยนะครับทีนี้ฝากระโปรงของเราก็เป็นแบบ Aerodynamic นะครับแล้วก็พร้อมกับอะคริลิกคำว่า Wildtrak สีดำด้านแบบนี้ด้วยนะครับก็เท่ๆแบบนี้เลย ก็มาจากโรงงานเลยนะครับนี่อะคริลิกคำว่า Wildtrak นะครับก็สวยๆแบบนี้ติดมากับตัวรถเลยนะครับ ฝากระโปรงก็ Aerodynamic เนี่ยก็คือเป็นเขาเรียกว่าเป็นเส้นขอบมุมตัดของฝากระโปรงเนี่ยมันจะทำให้รถลู่ลมได้ดีนะครับเวลาเราขับทางไกลลมตีหน้ารถรถขับได้ดีขึ้นเพราะว่าเขาออกแบบมาเพื่อจะให้มีเส้นขอบมุมตัดเนี่ยลู่ลมได้ดีนะครับและทีนี้เครื่องยนต์ของตัว Everest ขับ 4 หรือรุ่น Wildtrak เนี่ยจะเป็นดีเซล 2.0 ลิตร Bi Turbo นะครับแรงม้า 210 แรงบิด 500 สำหรับตัวแรง torque นั่นเองนะครับเป็นเทอร์โบ 2 ลูกเรียกว่ามีเทอร์โบลูกเล็กลูกใหญ่นะครับในการให้ล้อรถเนี่ยมันเร่งรอบแซง speed ได้ดีขึ้นนั่นเองนะครับแต่ผมจะเปิดฝากระโปรงให้ดูนะครับว่าการวางตำแหน่งของ Everest Wildtrak ขับ 4 เนี่ยเขามีการวางตำแหน่งแบบไหนบ้างนะครับ เปิดฝากระโปรงขึ้นมานะครับ รุ่น Next Gen ของเราเนี่ยต้องบอกว่าฝากระโปรงเนี่ยเขาจะเป็นไม้ค้ำอยู่นะครับแต่ลูกค้าบอกว่าไม่เอาไม้ค้ำขอเป็นโช้คฝากระโปรงเราก็ติดเพิ่มเติมให้กับลูกค้าเลยนะครับนี่เป็นเรียกว่าเป็นแบบ โช้คเลยนะครับลูกค้าไม่ต้องมาใช้ไม้ค้ำแล้วเปิดฝากระโปรงปุ๊บกระโปรงก็เด้งขึ้นแบบอัตโนมัติเลยนะครับทีนี้ก็มาตำแหน่งของเครื่องยนต์ของรุ่น Everest Wildtrak นะครับของเหลวอยู่ฝั่งซ้ายเลยนะครับมีน้ำยาฉีดกระจก แล้วก็น้ำยาหล่อเย็นนะครับแล้วก็น้ำมันเบรก มันเบรกของเราเป็นแบบไฟฟ้าแล้วนะครับเป็น electronic brake booster นะที่นิยมใช้รถยนต์ไฮบริดแล้วก็ยนต์ไฟฟ้านะครับเป็นแบบเบรกไฟฟ้าแล้วสำหรับตัว Everest ขับ 4 ของเรานะไม่ว่าจะเป็น Titanium Plus หรือ Wildtrak ก็จะเป็นไฟฟ้าทั้งหมดนะครับแล้วก็เครื่องยนต์เป็นเครื่องยนต์ 2.0 นะครับในการใช้งานมีเทอร์โบ 2 ลูกลูกเล็กลูกใหญ่คอยให้รถเนี่ยมันเร่งรอบ speed ให้กำลังแรงม้าถึง 210 เลยนะครับ เครื่องยนต์ก็ถือว่า เป็นเครื่องยนต์ตัวเล็กมีเทอร์โบ 2 ลูกนะครับแล้วก็การวางตำแหน่งของเครื่องยนต์เนี่ยเขาจะเน้นพื้นที่ที่มันมากขึ้นนะครับทำให้อากาศเนี่ยมันไหลหมุนเวียนได้ดีนะครับในการที่จะอากาศเนี่ยเข้าไปในเครื่องยนต์นะครับทำให้เครื่องยนต์เนี่ยไม่เกิดความร้อนสำหรับตัวอากาศที่ไล่ ความร้อนในห้องเครื่องนั่นเองนะครับแผ่นโฟมครอบเครื่องนะครับตัวนี้ช่วยลดเสียงได้ช่วยลดความสั่นของเครื่องได้แล้วก็ลดการรั่วซึมของของเหลวได้นะครับแล้วก็ข้อสำคัญคือเราควรหาสเปรย์กันหนูฉีดให้ทั่วเครื่องยนต์เลยนะครับเพื่อจะไม่ให้หนูเนี่ยมาคอยกัดสายไฟแผ่นโฟมต่างๆนะครับแผ่นยางต่างๆเนี่ยทำให้รถเราเกิดความเสียหายเราควรหาสเปรย์นะครับซื้อใน Shopee หรือ Lazada ก็ได้นะครับมาฉีดให้ทั่วเครื่องยนต์เลยนะครับ การรับประกันของเครื่องยนต์นะครับ5 ปีหรือไม่เกิน 150,000 โลของตัวรถ Ford นะครับเราจะเข้าศูนย์ปีละ 1 ครั้งในการเช็คของเหลวแล้วก็ระบบไฟจากศูนย์ Ford นั่นเองนะครับแล้วก็เราควรหา วันหยุดสุดสัปดาห์นะครับเปิดฝากระโปรงสัปดาห์ละ1ครั้งนะเพื่อที่จะดูเช็คระบบของเหลวแล้วก็ระบบไฟก่อนที่เราเดินทางไกลนั่นเองนะครับในการเช็คความปลอดภัยของเครื่องยนต์ต่างๆนะครับในการที่เราจะออกทริปเดินทางไกลขับรถออกต่างจังหวัดวันหยุดสุดสัปดาห์หรือเทศกาลเนี่ยเราขับรถกลับบ้านนะครับช่วงนี้ก็ใกล้สงกรานต์แล้วนะครับเราจะกลับบ้านเราก็ต้องหาเวลาเปิดฝากระโปรงเช็ค ของเหลวระบบไฟต่างๆนะครับแล้วที่สำคัญคันนี้เราใส่แผ่นกันหนูให้ลูกค้าด้วยนะครับตัวนี้ไม่ให้หนูเข้าไปใน แผ่นกรองอากาศได้นะครับตัวนี้จะเป็นแผ่นดักหนูไว้นะครับเพื่อความปลอดภัยของเครื่องยนต์นั่นเองนะครับเราติดให้ลูกค้าเลยนะครับแบบนี้ แล้วก็ในส่วนของพัดลมไฟฟ้านะครับก็จะเป็นแบบไฟฟ้าแล้วนะพัดลมตัวนี้นะครับเป็นพัดลมที่วัดความร้อนความเย็นของตัวเครื่องยนต์แล้วก็พัดลมต่างๆก็จะช่วยให้เครื่องยนต์เนี่ยมันไม่เกิดความร้อนนะครับคือหัวใจสำคัญของพัดลมไฟฟ้าเนี่ยคือเช็คความร้อนความเย็นของเครื่องยนต์เช็คน้ำมันเครื่องและก็น้ำมันเกียร์ต่างๆนะครับเรียกว่าพัดลมไฟฟ้าตัวนี้นะจะไม่ใช้เรียกว่าจะไม่ใช้กับเครื่องยนต์แล้วนะครับเรียกว่าทำงานแยกส่วนกันเลยเครื่องยนต์ก็คือเครื่องยนต์พัดลมไฟฟ้าก็คือพัดลมไฟฟ้าทำงานแยกส่วนกันแล้วทำให้เครื่องยนต์ของรอบเครื่องยนต์เนี่ยมันมี ความแรงถึง 210 แรงม้าเลยนะครับ แล้วทีนี้แบตเตอรี่เป็นแบบ AGM นะครับ จับคู่กับไดชาร์จหรือ Alternator 250 แอมป์เลยนะครับ แบตเตอรี่ลูกใหญ่ 800 CDA 12 โวลต์ 80 แอมป์เลยนะครับ เป็นแบตเตอรี่ที่เน้นการใช้ไฟโดยเฉพาะเลยนะครับ ลูกค้าชาร์จแบตมือถือในห้องโดยสารเนี่ย ไฟมันจะใช้งานได้ยาวนานขึ้นแล้วก็ไม่กระชากไฟด้วยนะครับ ถือว่าเป็นแบตเตอรี่ลูกใหญ่ที่เวลาลูกค้าขับทางออฟโรดตะเกียกตะกายค้างบนเนิน น้ำกลั่นมันจะไม่รั่วซึม เพราะว่าเรามีซีลรอบกับตัวแบตเตอรี่แล้วทำให้ภายในเครื่องยนต์เนี่ยมันไม่เกิดความเสียหายนั่นเองนะครับ แผ่นซีลตัวนี้ก็เอาไว้กันน้ำกลั่นรั่วนั่นเองนะครับ ของฟิวติดกับแบตเลยนะครับ ตัวนี้ก็ ติดกับแบตแล้วก็มีท่อน้ำยาแอร์ตัวนี้นะครับ เป็นท่อที่การออกแบบใหม่ไม่ผ่านเครื่องยนต์ที่มีความร้อนนะครับทำให้เวลาลูกค้าเปิดงานแอร์ในห้องโดยสารนะครับแอร์ฟอร์ดเนี่ยมันจะเย็นมากนะครับเวลาเราเปิดกลางคืนเนี่ยเราต้องคอยหาผ้าห่มนะครับมา ติดรถไว้เลย เพราะว่าเราเปิดแอร์กลางคืนของรถฟอร์ดเนี่ยแอร์ค่อนข้างเย็นนะครับ แล้วก็ท่ออินเตอร์เราก็มีการออกแบบใหม่ตัวนี้นะครับ มีความยืดหยุ่นได้ดีของตัวท่อนะครับ มีการรัดข้อต่อต่างๆเนี่ยลูกค้าก็ใช้งานได้ยาวนานขึ้นนะครับสำหรับการออกแบบของ Everest ทุกรุ่นไม่ว่าจะเป็นตัวขับ 2 หรือขับ 4 นะครับ การออกแบบเขาจะเน้นพื้นที่ที่มันกว้างมากขึ้นทำให้อากาศเนี่ยมันระบายความร้อนได้ดีนั่นเองนะครับ ก็ถือว่าการออกแบบของ Ford ตัว Next Gen นะครับหรือตัวปัจจุบันเนี่ยเขาก็ออกแบบประมาณนี้ให้ลูกค้าสามารถใช้งานได้ยาวนานขึ้นนะครับ ภายในเครื่องยนต์ก็จะประมาณนี้สำหรับตัว Everest นั่นเองนะครับ ทีนี้ด้านข้างนะครับชุดแต่ง Wide ของตัว Everest Wildtrak ขับ 4 ของเราก็จะเป็นชุดแต่ง Wide รอบคันนะครับมีซุ้มล้อนะครับแบบใหญ่ ๆ แบบนี้โตๆแบบนี้ตามสไตล์ออฟโรดเลยนะครับมาพร้อมกับชุดแต่ง Wide นะครับแล้วก็มีสัญลักษณ์คำว่า Wide ตัวนี้ด้วยทำเป็นสีดำเงานะครับถือว่าสวยงามเลยนะครับตามสไตล์ของวัยรุ่น USA นะครับอันนี้ช่วงล่างเราเปลี่ยนเป็นโช้คของ Profender แบบ Monotube 2.0 นะครับมีการปรับ ความนุ่มความแข็งได้8ระดับเลยนะครับเราเปลี่ยนปีกนกเป็นของออปชั่นเพราะว่าคันนี้เรามีการยกถึง 2 นิ้วเลยนะครับก็ถือว่าเปลี่ยนปีกนก มีการเปลี่ยนโช้คแบบ Profender แบบ monotube ทำให้ช่วงล่างมัน smooth ขึ้นนะครับแล้วก็ทำให้รถเนี่ยไม่โยกไม่โยนด้วย ปีกนกก็เป็นเหมือนกล้ามคอยึดรถให้รถมีความนุ่มแล้วก็ความนิ่งในการขับขี่แบบความเร็วเข้าโค้งนะครับ แล้วก็ช่วงล่างคันนี้เราเปลี่ยนเป็นยางของ Toyo Tires Open Country RT ใช้ยางของ 305/55 R20 เลยนะเป็นยางที่เรียกว่าแก้มหนาๆนะครับ ขอบยางโตๆแบบนี้ตามสไตล์ ออฟโรดแบบวัยรุ่นอเมริกานะครับ ยางโตโยต้องจับคู่กับ A Max A Vampire ขอบ 20 Offset ลบ Max CDC เลยนะครับ ก็ถือว่า Max ลึกๆ แบบนี้ตามสไตล์ที่ลูกค้าชอบล้นๆเลยนะครับทอเท่แบบนี้สวยๆแบบนี้เลยนะครับ Max ก็ขอบ 20 ลายก้าน Y ดำคลิปเงินแบบนี้สำหรับตัวแม็กนั่นเองนะครับ ถือว่าทั้งยางและแม็กเนี่ยถือว่าสวยงามมากเลยนะครับเท่ๆแบบนี้เลยตามสไตล์วัยรุ่น USA ล้อล้นๆเลยนะครับ ทีนี้ระบบดิสเบรก4ล้อนะครับ มีระบบเบรก ABS ป้องกันและล็อกนะครับ EBD การกระจายแรงเบรกแบบอิเล็กทรอนิกส์ ESP ระบบควบคุมเสถียรภาพการทรงตัวรถแล้วก็มี ROM กันรถพลิกคว่ำแล้วก็มี HLA Hill Run Assist รถออกตัวบนทางลาดชันนะครับถือว่าระบบปลอดภัยเนี่ยครบครันและเต็มคันเรามีระบบ diff lock เฟืองท้ายไฟฟ้าด้วยนะครับในการขับขี่แบบออฟโรดนั่นเองนะครับเราขี่บนออฟโรดที่เป็นหลุมเป็นบ่อ เรากดระบบ diff lock เฟืองท้ายไฟฟ้าเลยล้อหลังจะหมุนเท่ากันทำให้เราเนี่ยตะเกียกตะกายการขับขี่แบบออฟโรดที่เป็นหลุมเป็นบ่อได้ง่ายขึ้นนั่นเองนะครับถือว่า ออปชั่นระบบปลอดภัยฟอร์ดให้มาครบเลยนะครับ ทีนี้ด้านข้างนะครับแก้มข้างของเราก็มีคำว่า Bi Turbo ก็มาบอกว่ารถเราเป็นรุ่น 2.0 ดีเซล Bi Turbo นะครับมีแก้มข้างก็คือระบายความร้อนจากเครื่องยนต์ออกแก้มข้างได้นะครับ สีด้านข้างของ Everest Wildtrak เนี่ยเขาก็จะมีสัญลักษณ์คำว่า Wildtrak เป็นอะคริลิกสีดำด้านแบบนี้นะครับก็ติดข้างประตูรถซ้ายขวาเลยนะครับ กล้อง 360 รอบคันนะครับมองรอบคันได้ด้านหน้าด้านท้ายด้านข้างซ้ายขวานะครับมีระบบไฟเลี้ยว สีส้มอยู่ตรงกระจกมองข้างแล้วก็สิ่งสำคัญเรามีเซ็นเซอร์ blind spot เซ็นเซอร์ blind spot เนี่ยกรณีถ้าเราขับรถอยู่นะครับแล้วมีรถมาด้านข้างซ้ายขวาเนี่ยเซ็นเซอร์ blind spot เนี่ยเขาจะทำงานโดยการกระพริบเป็นไฟสีส้มตรงกระจกมองข้างแบบนี้ เราก็จะเห็นเลยว่ารถมาด้านข้างซ้ายขวานั่นเองนะครับ ระบบปลอดภัยครบครันเลยสำหรับตัว Everest Wildtrak นั่นเอง แล้วก็ในส่วนของประตูเราใส่เป็นเบ้ารองมือให้ลูกค้าเป็นสีดำเงานะครับ ลูกค้าเปิดล้วงเปิดประตูเนี่ยก็จะกันรอยจากสีรถได้นะครับ แต่ทีนี้กุญแจของเราเป็นแบบ keyless นะครับ keyless เนี่ยกรณีถ้าเรากุญแจอยู่ใส่กระเป๋ารถไว้ แล้วเรามาเปิดประตูรถเนี่ยเราก็สามารถล้วงเปิดประตูได้เลย ถ้าเราใช้กุญแจไปแล้วเกิดแบตเตอรี่หมดนะครับเราก็สามารถดึงสลักกุญแจออกมาได้แบบนี้ อันนี้คือสลักกุญแจของ smart keyless นะครับเราสามารถล็อกรถ แล้วก็ปลดล็อกรถแบบ manual ได้นะครับ หรือกรณีถ้าเรามีเด็กอยู่ในรถ เราจะพาลูกไปท่องเที่ยว แล้วลูกเราเนี่ยเกิดซนนะครับ เราสามารถล็อกรถกรณีถ้าเรามีเด็กอยู่รถได้นะครับ เราเอาสลักกุญแจตัวนี้นะครับ เปิดประตูรถเลยนะครับ แบบนี้นะครับ กรณีถ้าเรามีเด็กอยู่ในรถ เรากลัวเด็กเขามาเปิดประตูเล่นเวลาเราขี่นะครับ เราก็สามารถดึงสลักกุญแจออกมานะครับ แล้วก็มาล็อกรถแบบ manual ได้แบบนี้นะครับ บิดให้เป็นรูปแนวนอนแบบนี้นะครับ เราก็ปิดประตูเลยนะครับ แล้วเราก็ล็อกรถปกติ เราจะขับรถโดยความปลอดภัยมากขึ้น เด็กที่อยู่ในรถเขาจะไม่สามารถมาเปิดประตูเล่น เวลาเราขับขี่อยู่ได้นั่นเองนะครับหรือว่าเป็นระบบปลอดภัยที่ Ford เนี่ยเขามีมาตั้งแต่ตัว gen ก่อนยัน next gen แล้วก็ยันรุ่นปัจจุบันนั่นเองนะครับกรณีถ้าเราจะปลดล็อกการล็อกเด็ก เราก็สามารถปลดล็อกประตูตัวนี้นะครับเราก็ดึงประตูออกมานะครับแล้วเราก็มาแค่ดึงสลักตัวนี้ออกมา แล้วก็มาบิดล็อกให้เป็นรูป 45 องศา แค่นี้เองนะครับ ระบบการล็อกเด็กก็จะตัดการทำงานขึ้นนะครับถือว่าเราสามารถล็อกเด็กได้กรณีถ้าเรามีเด็กอยู่ในรถ เด็กเขาเกิดการเล่นเปิดประตู อาจจะแบบทำให้เรามีความไม่ปลอดภัยเราก็ล็อกเด็กแบบ manual ได้แบบนี้นะครับก็ถือว่าคันนี้ก็เป็นเอเวอเรสต์ตัวขับ4รุ่นเป็นรุ่น Wildtrak ที่ออปชั่นครบเลยนะครับ ติดฟิล์มเรียบร้อยนะครับกันสาดติดเพิ่มเติมแล้วก็ราวหลังคาเราทำเป็นสีดำเงาคือการ wrap สติกเกอร์เป็นสีดำเงาเท่ๆแบบนี้เลยนะครับ ก็ถือว่าออปชั่นครบเลยสำหรับตัว Everest Wildtrak นั่นเองนะครับ ในช่วงล่างของ Everest เนี่ยไม่ว่าจะเป็นตัวเริ่มต้นยันตัวท็อปเนี่ยเขาจะมี Wad Link นะครับ Wad Link ก็คือเป็นเหมือนกล้ามคอยยึดรถไว้ไม่ให้รถมีการโยกกันโยนที่ง่ายขึ้น แล้วก็เพิ่มความนุ่มนวลของตัวช่วงล่างด้วยนะ Wad Link ก็จะเป็น เหมือนตัวที่เป็นตัวยึดกับเพลารถทำให้รถเนี่ยมันมีความนุ่มแล้วก็ไม่โยกไม่โยนได้ง่ายขึ้นด้วยนะครับ แล้วก็ช่วงล่างของ Everest ต้องบอกว่าไม่ว่าจะเป็นรุ่นต้นรุ่นท็อปเขาจะมีการทำงานบวกโช้คบวกคอยสปริงนั่นเองนะครับแล้วก็ในส่วนของตัวดิสเบรกก็เป็นดิสเบรก4ล้อนะครับ นี่ถือว่าเป็นระบบปลอดภัยที่ครบครันเลยมีดิสเบรก4ล้อนะครับก็จะช่วยในเรื่องการเบรกของรถ ให้มันเบรกอัตโนมัติได้ดีขึ้นนะครับรถ Everest Wildtrak ขับ4เนี่ยเขาจะเป็นระบบเบรกอัตโนมัติหรือที่เรียกว่า Adaptive Cruise Control เมื่อเราเปิดระบบ Adaptive ปุ๊บเนี่ยรถเรามีดิสเบรก4ล้อดิสเบรก4ล้อก็จะช่วยการกระจายแรงเบรกทั้ง4ล้อให้รถเราเนี่ยมีการเบรกที่ดีขึ้น smooth ขึ้นนะครับเราสามารถอัปเกรดเป็นปั๊มเบรกไฟฟ้า Brembo ก็ได้ถือตอนนี้ที่ Everest เขากำลังมีความนิยมอยู่สำหรับตัวปั๊มเบรกไฟฟ้า Brembo แบบนี้เราก็สามารถอัปเกรดได้แบบนี้เลยนะครับ มาในส่วนของด้านท้ายนะครับด้านท้ายของเราก็เป็นไฟท้ายแบบ Full LED หรือ Signature นะครับก็เท่ๆแบบนี้เลยตอนนี้ช่างเขากำลังติดตั้งไฟเพิ่มเติมอยู่นะสำหรับตัวรถนั่นเองนะครับไฟท้ายแบบ Full LED Signature ชุดแต่งวายรอบคันแบบนี้เลยนะครับ ถือว่าคันนี้ก็แต่งสวยๆรอบคันแบบนี้ใส่ไฟเพิ่มเติมตอนนี้ช่างเขากำลังติดตั้งเพิ่มเติมของตัวไฟท้ายอยู่ก็สามารถมาติดตั้งที่โชว์รูมได้นะครับก็ถือว่าเราทำงานกันแบบหน้างานเลยนะครับนี่ช่างอยากได้แบบไหนเราก็ติดให้ลูกค้าเรียบร้อยนะเป็นไฟคาดท้ายแบบเอเวอเรสต์มีไฟด้วยนะครับตัวนี้นะครับลูกค้าก็ติดเพิ่มเติมนั่นเองนะครับ สวยๆแบบนี้เลยนะครับกับชุดแต่งวายนะครับแล้วก็ไฟท้ายยาวๆแบบนี้เป็นไฟท้าย LED ยาวแบบนี้เท่ๆเลยนะครับสำหรับคำว่า 4x4 เป็นแบบอะคริลิกสีดำด้านนั่นเองนะครับนี้เดี๋ยวมาดูภายในของตัว Everest Wildtrak ขับ 4 กันนะครับ ภายในรุ่น Everest Wildtrak ขับ 4 ก็จะเป็นสีดำทั้งหมดเลยนะครับมีช่องแอร์ด้านบน 2 ช่องนะครับ ปลั๊กไฟ 230 แล้วก็ USB Type C อยู่คอนโซลฝั่งผู้โดยสารคนนั่งนั่นเองนะครับก็ถือว่าออปชั่นภายในของฝั่งผู้โดยสารตอนหลังเนี่ยก็คือว่าครบครันเลยนะครับ ก็เป็นตัวท็อปสุดออปชั่นอะไรมันก็จะครบเลยสำหรับการใช้งานของตัว Everest Wildtrak ขับ 4 นะทีนี้เดี๋ยวมาดูฝั่งคนขับกันบ้างว่ามีออปชั่นอะไรกันบ้างสำหรับตัว Everest Wildtrak 4x4 ของเรานะครับ ในส่วนของฝั่งผู้โดยสารคนขับนะเบาะก็จะเป็นเบาะไฟฟ้าคู่หน้านะครับปรับเดินหน้าแล้วก็ถอยหลังได้แบบนี้นะครับแล้วก็ปรับเอนเบาะได้นะครับมีการปรับนวดหลังได้ด้วยสำหรับลูกค้าที่ กลัวเราเมื่อยหลังเวลาเราขับทางไกลเรากลัวเราปวดหลังเราก็สามารถใช้ตรงนี้มานวดหลังหรือดุลหลังเราไปได้นะครับทีนี้ในส่วนของตัวการปรับไฟหน้าก็จะเป็นแบบออโต้แล้วนะครับสำหรับรุ่น Everest Wildtrak นะครับ มี A คือการเปิดปิดไฟแบบอัตโนมัตินะครับมีการปรับเลนไฟที่หน้าจอคนขับการเปิดปิดไฟตัดหมอกแล้วก็การเปิดฝาท้ายแบบไฟฟ้านั่นเองนะครับ ที่หน้าจอของตัว Everest 4x4 เนี่ยก็จะเป็นหน้าจอ 12.4 นิ้วนะครับมีการเซตค่าวัดค่าอะไรกันบ้างนะครับ สำหรับฝั่งพวงมาลัยเนี่ยคนขับเนี่ยก็จะเป็นแบบพวงมาลัยไฟฟ้าปรับได้4ทิศทางนะครับมีการปรับเซตค่าหน้าจอของตัวคนขับเนี่ย 12.4 นิ้วการเซตค่าก็อยู่ด้านขวาสำหรับพวงมาลัยนะครับ แล้วก็ในส่วนของฝั่งซ้ายก็จะเป็นการเซตค่า การใช้งานของระบบ Adaptive Cruise Control นะครับมีการ ใช้งานของตัว lane keeping นะครับในการที่จะให้รถเนี่ยอยู่ในเลนนะครับแล้วก็การจำกัดความเร็วล็อกความเร็วสำหรับตัวพวงมาลัยด้านซ้ายนะครับแต่ก็หน้าจอเนี่ย 12.4 นิ้วเนาะมีการวัดค่าของตัวความร้อนความเย็นของอุณหภูมิน้ำนะครับแหล่งน้ำมันเครื่องน้ำมันเกียร์ต่างๆลูกค้าก็ดูจากจอ 12.4 นิ้วได้เลยนะครับ จอใหญ่แบบนี้นะครับจะมีมาเฉพาะตัวที่เป็น Everest Titanium Plus ขับ 2 แล้วก็ Everest Titanium Plus ขับ 4 แล้วก็ Everest Wildtrak นั่นเองนะครับทีนี้จอกลาง Sync 12 นิ้วนะครับต่อ Apple CarPlay และ Android Auto ได้นะครับ ในการเปิดปิดแอร์แบบอัตโนมัตินะครับแยกอิสระซ้ายขวานะครับลูกค้าก็สามารถเปิดปิดที่จอสัมผัสของจอ 12.4 นิ้วได้นะครับ ที่ชาร์จ wireless USB DC อยู่คอนโซลด้านกลางนะครับ แล้วก็เกียร์ออโต้แบบ 10 สปีดแบบ e-shifter เป็นเกียร์ไฟฟ้า e-shifter นะครับ มีเกียร์ manual เราสามารถ select shift บนหัวเกียร์ได้ถึง 10 สปีดเลยนะเป็นเกียร์ไฟฟ้าแบบ e-shifter เลยนะครับ เบรกมือไฟฟ้าคอนโซลกลางนะครับ มีระบบการปรับโหมดออฟโรดนะครับ มีการใช้งานระบบถอยจอดเทียบข้างแล้วก็เข้าซองได้นะครับ แล้วก็ออกจากช่องได้นะครับ ระบบ traction control ในการให้รถเนี่ยกันท้ายสะบัดเวลาออกรถออกตัวล้อฟรีนั่นเองนะครับ การปรับโหมดออฟโรด 2 high 4 high แล้วก็ 4 low เนี่ยลูกค้าสามารถหมุนไปทางซ้ายนะครับ แล้วก็ปรับโหมดที่จอ 12 นิ้วฝั่งคนขับได้นะครับ โหมดแรกในการปรับเนี่ยเราจะปรับไปที่โหมดออฟโรดเนี่ยก็จะเป็นโหมดแรกคือปกตินะครับ โหมด 2 คือประหยัด โหมด 3 คือลากพ่วง โหมด 4 คือถนนลื่น โหมดที่ 5 คือโคลนร่อง โหมด 6 แล้วก็คือทรายนั่นเองนะครับ ในการปรับโหมดออฟโรดเนี่ยสามารถปรับได้ถึง 6 โหมดเลยนะครับ แล้วเมื่อเราปรับไปที่โหมดออฟโรดแล้วนะครับรถจะปรับไปขับ 4 แบบอัตโนมัติเลยนะครับ พอเราใช้งานขับ 4 ครบหมดแล้วนะครับ เราจะปรับไปที่โหมดขับ 2 เราก็แค่หมุนโหมด การปรับไปที่โหมดปกติเช่นเดิมนะครับ รถก็จะปรับไปการขับขี่แบบปกติคือ4คูณ2นั่นเองนะครับ ถือว่าเป็นการปรับขับ 2 ขับ 4 โดยอัตโนมัติเลยนะครับ ทีนี้ภายในของรุ่น Everest Wildtrak เนี่ยก็จะเป็นตัวท็อปสุดนะครับ เบาะหนังสีดำเดินด้ายด้วยสีส้มนะครับ คอนโซลกลางก็จะมีไฟ Ambient Light เป็นสีน้ำเงินแบบนี้นะครับ ก็ถือว่าเป็นไฟตกแต่งห้องโดยสารค่อนข้างสวยงามนะครับ การเปิดปิดซันรูฟ moonroof แบบไฟฟ้านะครับก็จะอยู่ที่คอนโซลด้านบนทั้งหมดเลยนะครับ เราสามารถเปิดซันรูฟ moonroof บนหลังคาได้นะครับ แบบนี้นะครับเราก็สามารถชมทัศนียภาพภายนอกของตัวรถได้ในการขับขี่ออกต่างจังหวัดนั่นเองนะครับ ก็ถือว่าภายในสวยงามสำหรับรุ่น Everest Wildtrak นั่นเองนะครับ Everest Wildtrak ขับ 4 นะครับ ตอนนี้มีโปรโมชั่นอยู่ดาวน์ 25%ผ่อน 0% 4 ปีสำหรับรถครอบครัว PPV ทุกรุ่นเลยนะ โปรโมชั่นค่อนข้างดีนะ เดือนนี้เดือนเมษายนนะครับ ลูกค้าที่กำลังมองหารถที่จะขับกลับบ้านในช่วงสงกรานต์เทศกาลนะครับ ก็ยินดีต้อนรับบริการนั่นเองนะครับ ทุกอาชีพจัดไฟแนนซ์ได้เรามีเจ้าที่ทำยาถึงบ้านแล้วก็ส่งมอบรถถึงบ้านกันเลยนะครับ จองออนไลน์ปลอดภัย 100% แน่นอนสำหรับ Ford Apple นั่นเองนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ Ford Apple ด้วยนะสำหรับคลิปนี้ผมขอจบคลิปเพียงเท่านี้เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ